สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับ หลังจากทดลองเลี้ยง มดแดงในคอนโดครับ ตัวนี้ถ้าผมให้ผมเดานะ เขากำลังจะขยายรังมา อยู่ในคอนโดนี้นะครับ หลังจากที่คอนโดตัวนี้เริ่มเต็มแล้วนะครับ มีไข่ข้างบนเล็กๆนะครับผม นี่ครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้โถที่ สามเนาะ นี่โถหนึ่งโถสอง แต่ยังมีตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้คือโถแรก เขาจะมีใยนะครับเหมือนใยแมงมุมอยู่นะครับ โถแรก ก็มีมดอยู่นิดหน่อยครับผม โถสองก็ ไม่เยอะนะครับ โถสองข้างบนนี้ผมจะใส่น้ำแดงผสมกับน้ำเปล่านะครับ เพราะมดเขาชอบกินนะครับ น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะครับผม ส่วนอาหารก็กินได้หลายอย่างครับ ก็จะมีพวกแมลงที่ตายแล้ว นะครับ พวกตั๊กแตนอะไรเงี้ยแล้วก็เศษปลาทูเนื้อกุ้ง นี่เขากำลัง เดี๋ยวซูมใกล้ๆครับ กุ้งนะครับผม กินได้หมดครับไม่เลือกนะครับ อันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับผม มดแดง ไม่ได้หลับได้นอนนะครับตอนกลางคืนก็มาดูเขาทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ หาอาหารอยู่ครับผม เนี่ย ข้างในก็มีแมลงอยู่นะครับผม ไข่เต็มเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆครับผม น้องบัวแดงกำลังมา กินน้ำหวานนะครับผม เนี่ยเขาก็จะลำเลียงอย่างนี้ครับ นี่ครับ ซูมดูใกล้ๆถ้าให้ผมเดานะเขากำลังสำรวจพื้นที่ใหม่ครับคอนโดใหม่ที่เขาจะมาอยู่นะครับ หลังจากที่ตัวนี้ เริ่มเต็มแล้วนะครับ สำรวจที่อยู่ใหม่นะครับ น่าจะไม่เกินสองวันคิดว่าน่าจะเข้ามาอยู่ได้นะครับผม มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับ การเลี้ยงมดแดงในคอนโดครับผม ตัวนี้ผมเอาลง คอนโดสี่หลังก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขยายครับผม นี่ครับใกล้ๆครับผม น้องบัวแดงกำลัง คาบเศษอาหารนะครับ ผมวางตอนนี้ก่อนหน้านี้วางอยู่ตรงนี้ครับเขาไม่กินนะครับเขาจะ ไปเอาข้างล่างเหมือนเดิมครับสังเกตพฤติกรรมแล้วก็คือ เขาจะยังไปเอาอาหารที่เดิมนะครับที่เขาเคยเอามานะครับเนี่ย ผมเอาวางตรงนี้ เขาไม่คาบนะครับเขาจะลงไปเอาข้างล่างนะครับ นี่ฝั่งทางเข้านะครับ แล้วก็ทำไม้ให้เขานะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สามนะครับ การเลี้ยงมดแดงในคอนโดครับผม มีอะไรก็ถามไถ่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ยินดีครับผม เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ครับผมสวัสดีครับ